โคราชลุกเป็นไฟ เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่แบบ JAS สามสิบเก้า Gripen F สิบหก และ F ห้า ดังกระหึ่มท้องฟ้าในช่วงเช้าตรู่ของวันหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ฐานทัพอากาศโคราชกลายเป็นจุดศูนย์กลางของปฏิบัติการทางทหารที่สะเทือนทั้งเอเชีย ท้องฟ้าถูกเจาะด้วยเสียงหัวรบแรงสูง GBU-12 และ AGM-65 Maverick ที่พุ่งตรงสู่เป้าหมาย เหตุการณ์ในวันนี้ไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดา แต่มันคือการสาธิตขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ การผนึกกำลังของสามฝูงบินหลัก JAS สามสิบเก้า Gripen จากฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง F สิบหก จากฝูงบิน สี่ร้อยสาม และ F ห้า รุ่นปรับปรุงจากฝูงบิน สองร้อยสิบเอ็ด ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังอากาศอันน่ากลัวที่สุดในภูมิภาคอาเซียน JAS สามสิบเก้า Gripen เพชฌฆาตบนท้องฟ้าที่ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์อันทันสมัย มันสามารถลอยตัวบนฟ้าอย่างนุ่มนวล และเปลี่ยนเป็นอสูรกายโจมตีเพียงในพริบตา ด้วยความเร็วสูงสุดกว่าแมคสองและระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล Gripen กลายเป็นหัวหอกหลักในภารกิจโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ F สิบหก ตำนานนักล่าที่ไม่เคยตายจากแม้จะเข้าประจำการมานานแต่ด้วยการปรับปรุงล่าสุดที่ใส่ระบบอาวุธใหม่เข้ามาทำให้ F สิบหก ของไทยกลับมาทรงพลังไม่แพ้เครื่องบินขับไล่ยุค ห้า ด้วยระบบจรวดอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และอากาศสู่พื้น AGM-65 Maverick ที่แม่นยำระดับพิกเซลเป้าหมายได้อยู่ในระยะหมายถึงหายนะ F ห้า นักรบคลาสสิกที่กลับมามีชีวิตใหม่ การอัปเกรดครั้งใหญ่ของฝูงบิน สองร้อยสิบเอ็ด ได้เปลี่ยน F ห้า รุ่นเก่าให้กลายเป็น F ห้า เอส ที Super Tigris ที่มีทั้งเรดาร์ใหม่ จอแสดงผล เอช ยู ดี และระบบอาวุธทันสมัย มันกลายเป็นตัวสนับสนุนที่เชื่อถือได้ในภารกิจภาคพื้นดิน และเมื่อทั้งสามรุ่นมารวมตัวกันพร้อมติดตั้งอาวุธหนักอย่าง GBU-12 ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่สามารถเจาะเป้าหมายได้แม่นยำภายในวงกลมรัศมีไม่เกิน ห้า เมตร และ AGM-65 Maverick ขีปนาวุธอัจฉริยะที่สามารถทำลายเป้าหมายเกราะแข็ง หรือสิ่งปลูกสร้างที่มีความทนทานสูง การโจมตีครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสาธิต แต่มันคือการเตือนศัตรูในภูมิภาคว่า ประเทศไทยพร้อม เสียงคำรามของเครื่องยนต์ General Electric F สี่ร้อยสี่ จาก JAS สามสิบเก้า และ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย จาก F สิบหก ดังประสานกันลั่นท้องฟ้าก่อนจะปล่อยระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 ลงสู่เป้าหมายจำลองที่ถูกจำลองเป็นฐานศัตรูใต้ดินในป่าทางภาคอีสาน ระเบิดถูกชี้เป้าโดยทีม เจ ที เอ ซี Joint Terminal Attack Controller ที่อยู่ภาคพื้นดินผ่านระบบเลเซอร์ลำแสงสีแดงบางๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่นำพาหายนะไปยังเป้าหมายอย่างไม่พลาดแม้แต่เซนติเมตร ภาพจากกล้องอินฟราเรดบนเครื่องบินแสดงให้เห็นเป้าหมายถูกทำลายเป็นจุดนะ อาคารพังทลายรถหุ้มเกราะถูกทำลายและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภาคพื้นล้มเหลวโดยสมบูรณ์ ขณะที่ฝูง F-16 เข้ามาเติมเต็มความหายนะด้วย AGM-65 Maverick ที่สามารถยิงจากระยะ ยี่สิบสอง กิโลเมตร พร้อมระบบติดตามภาพอัตโนมัติแบบอินฟราหรือ Electro Optical ทำให้มันสามารถยิงใส่เป้าหมายเคลื่อนที่ได้แม่นยำระดับเซนติเมตร เป้าหมายอย่างยานเกราะรถถังหรือกลุ่มก่อการร้ายที่เคลื่อนที่ไม่มีทางรอด ในเวลาเดียวกันฝูง F-5 เอส ที ได้บินในระยะต่ำเพื่อล็อกเป้าหมายด้วยปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม สามสิบเก้า ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ยิงถล่มซ้ำแบบ ปิดบัญชี กับเป้าหมายที่ยังหลงเหลือการประสานงานแบบ สาม ชั้นนี้ทำให้ภารกิจสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที ปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการจับตามองจากหลายประเทศ ทั้งจากเพื่อนบ้านและจากชาติมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนและสหรัฐอเมริกาที่ต่างก็มีสายตาจับจ้องมายังไทย เพราะไทยไม่ใช่เพียงประเทศเล็กที่มีแค่ เครื่องบินบินผ่าน แต่เป็นประเทศที่มีขีดความสามารถในการรบทางอากาศระดับชั้นแนวหน้า ด้วยการผสานเทคโนโลยีจากตะวันตก กับการฝึกฝนที่เข้มข้นของนักบินไทย ทำให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นกองทัพที่พร้อมชนได้ทุกสถานการณ์ การปรากฏตัวของ GBU-12 ในคลังอาวุธไทยแสดงให้เห็นว่าการประสานงานกับสหรัฐอเมริกา อยู่ในระดับแน่นแฟ้นและยังเปิดทางให้ไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีทางทหารชั้นสูงได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงความร่วมมือในด้านดาวเทียมนำทาง ระบบ ยู เอ วี และขีปนาวุธอัจฉริยะในอนาคต หลังจบภารกิจคำสั่งจากศูนย์บัญชาการโคราชระบุชัดว่า ภารกิจสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเป้าหมายถูกทำลายไม่มีการบาดเจ็บจากฝ่ายเรา ความแม่นยำและการประสานงานระดับนี้ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากขาดการฝึกฝนและการเตรียมพร้อมอย่างสูงสุด เสียงปรบมือดังก้องในหอบังคับการบิน และสัญญาณชัดเจนส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าคิดจะข้ามแดนไทยต้องคิดใหม่ สุดท้าย สิ่งที่ทำให้โลกต้องหันมองคือความสามารถของกองทัพอากาศไทยที่ไม่ใช่แค่สู้ได้ในประเทศ แต่พร้อมขยายอิทธิพลในภูมิภาคทั้งในด้านการป้องปรามการสกัดกั้นและการโจมตีแม่นยำ